กินอะไรจ้า
ผลไม้อาหารการกินเป็นตากินกันนะครับพี่น้องพิซซ่าครับ30 บาท ต่อชุดหนึ่งครับพี่น้อง ผมอยู่ที่ตลาดทุ่งเจริญอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ปลาร้าทรงเครื่องพี่น้องอันนี้ ขายยังไงครับอันนี้
ถุงละ20 บาท
20 บาทเนาะอ๋อปลาร้าทรงเครื่อง แมงดาเอาแมงดาครับพ่อค้าชุดหนึ่งครับ อาหารแลงครับที่ตลาด ในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ของกินอาหารปรุงสุกได้หลายพี่น้อง เมืองใหญ่ของกินเยอะ ข้าวต้มขนมได้หลายพี่น้อง อาหารญี่ปุ่นครับ พวกซูชิครับร้านนี้ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ครับพี่น้องตลาดกระหลายเด้ สตรีทฟู้ดกระหลายครับพวกถนนคนเดิน ตลาดเช้าตลาดแลงมีหลายบ่อนเลยครับ อันนี้เต้าถึงน้ำเต้าหู้ครับพี่น้อง ครับ หมูต้มครับร้านนี้ครับ ไก่อบโอ่งพี่น้องชุดร้านนี้นะครับ ชุดละ50 บาทพี่น้องไก่อบโอ่งกันนะ เป็นตาแซ่บขนาดเลยครับ เดี๋ยวอย่างเบอร์สก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวหากินข้าวแลงที่ตลาดทุ่งเจริญนี่แหละครับ ไก่ต้มน้ำปลาพี่น้องร้านนี้ครับตัวเป็นไงครับ ชุดละ80 บาทครับ น้ำพริกปลาทูครับพี่น้อง ปลาเผาไหมคนนะ ไปเฮ็ดปิ้น เมี่ยงปลาเผาครับพี่น้องโอ้ที่ข้างหน้าพี่น้อง ปลานิลเผาครับ เฮ็ดคักขนาดครับ ใช้มอเตอร์ในการหมุนในการปิ้นครับพี่น้อง ข้าวจี่มีรสหวานกับรสเค็มครับ ซี่โครงหมูโอ้พี่น้องครับตาแซ่บขนาดเลย เอา2 ขีดครับ ซี่โครงหมูทอดครับ เอาซี่โครงหมู2 ขีดครับ ครับ ได้หลายอยู่บ่ครับ โอเคครับโอเคเอาครับ ขีดละ40 บาทครับ ของแซ่บพี่น้องมีทั้งซี่โครงคอหมูย่าง ร้านนี้ครับพี่น้อง หากินของแซ่บที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตลาด เย็นครับ ตลาดทุ่งเจริญครับ แม่บอกครับ
แม่ค่ะ
โอ้ ผมมีข้าวเหนียวบ่ครับ
ข้าวเหนียวไม่มีค่ะ
อ๋อ ครับ กลิ่นหอมๆ เป็นตากินแฮงพี่น้องร้านนี้ครับ บรรยากาศยามแลงที่ตลาดทุ่งเจริญครับ ในตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อยู่ใกล้ๆ กับบึงพลาญชัยพี่น้องครับ ตอนแลงจะเป็นของกินคล้ายๆ โต้รุ่งครับ พวกอาหารปรุงสุกมีหลากหลายประเภทเลย ทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารอีสาน อาหารไทย มีครบทุกอย่างครับ โดยเฉพาะเมนูไก่อบ แล้วก็พวกซี่โครงย่างทอดกินแซ่บๆ เลยพี่น้อง
เกี้ยงบ่ เออ เดี๋ยวหัวเขาถือ
อันนี้ไม้จักบาทครับ
ไม้ละ 10 บาทจ้ะ
เอาสองไม้ครับ ปลาหมึกย่างครับ ไม้ละ 10 บาทพี่น้อง สีงามเนาะครับเนาะ เป็นตากินเนาะ เหลืองงามขนาดเลยพี่น้อง
จิ้มได้ปะคะพี่
ครับ จิ้มมาเลยครับ จิ้มมาเลย ลูกชิ้นนึ่งครับ ขนมนางเล็ด ห่อละ 20 สามห่อ 50 บาทครับ ข้าวแต๋นกันนะพี่น้อง ปลาส้ม ส้มหมูพี่น้อง ตอนเช้าอาหารสดอาหารพื้นบ้านจะหลาย ตอนแลงจะเป็นอาหารปรุงสุกครับ เป็ดพะโล้ครับร้านนี้ครับ แล้วขายผลไม้ครับพี่น้อง ข้างหน้านะครับ อะโวคาโด แล้วก็น้ำพริกครับร้านนี้ครับพี่น้อง น้ำพริกปลาทู โอ้ นี่แนวแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาที่ร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ของเยอะทั้งนั้นเลย ผักลวกผักนึ่ง จิ้มกับแจ่วคักปานหยังนะพี่น้อง อันนี้ร้านขายผัดหม่าล่าแล้วก็ผัดเกาหลีครับ
ขอเป็นซอสมะเขือเทศ
ไก่เขย่า ไก่ทอดครับ ออริจินอล อบกรอบพี่น้อง ร้านเมื่อกี้นะครับ
ชี้ไม่ชี้ค่ะ
ปลาทูสด ปลาทูทอด ปลาเค็มครับพี่น้อง ร้านเมื่อกี้นะ เอาข้าวเหนียว 10 บาทครับพ่อค้าครับ
ข้าวเหนียวสีขาวธรรมดาใช่ไหม มีขาว
โอ้ มีสามสีเลยบ่ครับ อันนี้สีหยังอันนี้ฮะ คือเป็นสีอันนี้ โอ้ อัญชันเนาะ เอาสีขาวดีกว่าครับ
ขาวธรรมดานี่เนาะ
ครับ อันนี้ข้าวกล้องเนาะ อันนี้เนาะ ข้าวกล้องครับ นี่ครับเงินครับ นี่ครับ สลัดครับร้านนี้ครับ เครื่องสลัด นี่คือสุดยอดตลาดแลงที่น่ามาหากินของแซ่บที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องแก้วละ35 บาทครับพี่น้องร้านนี้นะ น้ำปั่นครับน้ำผลไม้ปั่นพวกกีวีพวกอะโวคาโดหมากแตงโมครับพี่น้อง ร้านเมื่อกี้กันนะครับ บรรยากาศขนาดเลยพี่น้องคล้ายๆโต้รุ่งครับ4-5 โมงแลงเป็นต้นไปของกินเพียบเลยผู้ทางเลือกกินกับตลาดนี่ครับร้านขายลาบครับลาบหมูลาบเป็ดร้านนี้ครับเจอของแซ่บพี่น้องปิ้งปูนาครับไม้ละ20 บาทครับแม่ค้าเอาไม้หนึ่งครับแม่ค้าจะแซ่บนะครับเนาะทาเกลือหอมๆพี่น้องเอ้ยปิ้งปูนา20 บาทโอ้ปิ้งปลาคอก็มีไหมพี่น้องนี่ครับเงินครับปิ้งปลาตะเพียนพี่น้องโอ้ปลาคักเลยข้าวเกรียบปากหม้อครับร้านนี้ครับแล้วก็มีข้าวผัดครับ
สาคูปากหม้อค่ะดูก่อนนะคะขายของเลย
สาคูปากหม้อพี่น้องโอ้เด็ดๆเลยพี่น้องเมนูแก้หนาวครับมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับอากาศอุณหภูมินี่อุ่นๆครับบ่หนาวคือทางจังหวัดมุกดาหารนครพนมพี่น้องผลไม้ครับมันมีหลายซอยพี่น้องตลาดนี้นะปิ้งไก่ใส่ไก่ครับซื้อ10แถม1ครับอีกหนึ่งตลาดที่น่ามาหากินอาหารแซ่บพี่น้องที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับแหนมคลุกปิ้งปลาดุกลวกผักกระเดาครับพี่น้องของกินเป็นแซ่บๆเลยครับพี่น้องน้ำพริกปลาทูกินกับพวกปลาทูแล้วก็ไข่ทอดใส่ผักคะพี่น้องแซ่บพี่น้องแล้วก็มีทอดปลาส้มร้านนี้ครับ
ที่ว่ากันเลยว่าคุณพระแก้วที่เมียได้ค่ะวันอาทิตย์น่ะรวยสุดยอดเลยแล้วไปสรรหาคำใดมาเว้าเด้
ปลาส้มแม่แดง101ครับ
อันนี้วันเสาร์
น่าจะเป็นปลามาจากแม่น้ำซีครับพี่น้องสูตรไทยจังหวัดร้อยเอ็ดครับปลาส้มนะปังไส้ทะลัก15 บาทครับน่ากินครับพี่น้องเคยเห็นนะครับขนาดเลยทั้งยำทั้งปังไส้ทะลักครับ บะหมี่แห้งสุโขทัยสปาเกตตี้ผัดไทยครับร้านกำลังตั้งร้านขายครับ
ไปนู่นเลยวันนี้
ได้อาหารแล้วเลยพี่น้องไปหากินข้าวแลงบ่อนชมวิวงามๆก่อนเด้อครับพุ่นละทางบึงพระลานไส้พุ่นนะพี่น้องกินไปน้ำชมวิวไปน้ำนะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับของกินเพียบเลยตลาด ทุ่งเจริญอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง โอ้หลากหลายพี่น้องอาหารนะครับปลาหมึกย่างครับร้านนี้ข้าวจี่ครับ ส้มพี่น้องเอ้ย ร้านนี้ครับ
ฉันชอบเดินทางเที่ยวธรรมชาติป่าเขาสายน้ำเยี่ยมยอดยามเช้าอากาศ สดชื่น เดินไปยิ้มไปยังเบา ที่ไหนเขียวขจีฉันอยู่ ภูเขาทะเล ทั้งป่าชีวิตราบรื่นอย่างใจ รักในอิสระไม่ผูกพันถึงธรรมชาติสายตาเปิดใจ อ้อมกอดของโลกกว้างใหญ่ ที่นี้ฉันหาความสุข เดินทางไปเรื่อยไม่หยุด เห็นท้องฟ้า ฟ้าครามสวยงามแสงแดดส่องมาอุ่นใจ